ยายติ๋มก็สวัสดียามเช้าจ้า พระชัยมงคลในนี้ธูป9 ดอกนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้เต็มเปี่ยมค่ะอันนี้พระชัยมงคลค่ะเพื่อนๆ พระชัยมงคลอันนี้ศาลตายายซื้อมาใหม่แล้วค่ะนี่ข้าวหมาก 5 คำค่ะ เพื่อน ยายติ๋มก็สวัสดียามเช้าจ้า ยายค่ะตาชื่อตารวยค่ะยายชื่อยายทองใบค่ะ เปลี่ยนให้เรียบร้อยค่ะพรุ่งนี้ยายติ๋มไปวัดนะคะยายติ๋มก็มาทำการ ทำให้เรียบร้อยพระชัยมงคลในนี้ธูป9 ดอกนะคะเพื่อนๆดอกไม้เต็มเปี่ยมค่ะอันนี้พระชัยมงคลค่ะเพื่อนๆ พระชัยมงคลอันนี้ศาลตายาย บุหรี่ห้ากอก ของตารวยยายทองใบค่ะ สวัสดีวันโกนค่ะวันนี้วันโกนนะคะพรุ่งนี้วันพระยายติ๋มจะไปวัดค่ะยายติ๋มก็มาไหว้ศาลก่อนค่ะเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการเปลี่ยนดอกไม้เปลี่ยนน้ำนี่นะคะ ของตารวยยายทองใบนะคะ ค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะดอกไม้สวยเนาะของตัวเองนะคะดอกไม้ตัวเองดอกทองอุไรเปลี่ยนหมากพลูให้5 กอกจุดธูป5 ดอกค่ะตารวยยายทองใบนะคะ ตารวยยายทองใบอย่างละ5นะคะ หมากพลูก็5 คำนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาไปทิ้ง ดอกไม้อันนี้ นี่เปลี่ยนน้ำนะคะ นี่เปลี่ยนน้ำเทใส่ต้นไม้ต้นดอกไม้นะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนให้แล้วค่ะดอกไม้ที่สวนตัวเองนะคะเพื่อนๆดอกบานชื่นดอกทองอุไรค่ะเพื่อนๆที่สวนตัวเองนะคะอันนี้ก็เปลี่ยนค่ะ อันนี้ก็ยายค่ะตาชื่อตารวยค่ะยายชื่อยายทองใบค่ะ เปลี่ยนให้เรียบร้อยค่ะพรุ่งนี้ยายติ๋มไปวัดนะคะยายติ๋มก็มาทำการ ทำให้เรียบร้อยสวัสดีวันโกนค่ะวันนี้วันโกนนะคะพรุ่งนี้วันพระยายติ๋มจะไปวัดค่ะยายติ๋มก็มาไหว้ศาลก่อนค่ะเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการเปลี่ยนดอกไม้เปลี่ยนน้ำค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะดอกไม้สวยเนาะของตัวเองนะคะดอกไม้ตัวเองดอกทองอุไรเปลี่ยนหมากพลูค่ะเพื่อนๆ อันนี้หมากพลูอันเก่านะคะของตายายค่ะ หมากพลูอันเก่า ยายติ๋มจะเปลี่ยนใหม่นะคะ ยายค่ะตาชื่อตารวยค่ะยายชื่อยายทองใบค่ะ เปลี่ยนให้เรียบร้อยค่ะพรุ่งนี้ยายติ๋มไปวัดนะคะยายติ๋มก็มาทำการ ทำให้เรียบร้อย นี่เปลี่ยนน้ำนะคะ นี่เปลี่ยนน้ำเทใส่ต้นไม้ต้นดอกไม้นะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนหมากพลูให้5กอกจุดธูป5ดอกค่ะตารวยยายทองใบนะคะ ตารวยยายทองใบอย่างละ5นะคะ หมากพลูก็5คำนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาไปทิ้ง ดอกไม้อันนี้ เปลี่ยนดอกไม้น้ำยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะน้ำก็เทเสร็จต้นไม้ที่ปลูกไว้นะคะเพื่อนๆเปลี่ยนน้ำค่ะแก้วยายติ๋มล้างเรียบร้อยค่ะ ล้างไว้แล้ว ยายติ๋มก็สวัสดียามเช้าจ้า เปลี่ยนให้แล้วค่ะดอกไม้ที่สวนตัวเองนะคะเพื่อนๆดอกบานชื่นดอกทองอุไรค่ะเพื่อนๆที่สวนตัวเองนะคะอันนี้ก็เปลี่ยนค่ะ อันนี้ก็พระชัยมงคลในนี้ธูป9ดอกนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้เต็มเปี่ยมค่ะอันนี้พระชัยมงคลค่ะเพื่อนๆ พระชัยมงคลอันนี้ศาลตายเปลี่ยนให้แล้วค่ะดอกไม้ที่สวนตัวเองนะคะเพื่อนๆดอกบานชื่นดอกทองอุไรค่ะเพื่อนๆที่สวนตัวเองนะคะอันนี้ก็เปลี่ยนค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนหมากพลูค่ะเพื่อนๆ อันนี้หมากพลูอันเก่านะคะของตายายค่ะ หมากพลูอันเก่า ยายติ๋มจะเปลี่ยนใหม่นะคะนี่ ดอกบานชื่นสวยมากค่ะ หมากพลูก็ครบแล้วนะคะ บุหรี่ห้ากอก ของตารวยยายทองใบค่ะ ยายค่ะตาชื่อตารวยค่ะยายชื่อยายทองใบค่ะ เปลี่ยนให้เรียบร้อยค่ะพรุ่งนี้ยายติ๋มไปวัดนะคะยายติ๋มก็มาทำการ ทำให้เรียบร้อยเปลี่ยนหมากพลูให้5กอกจุดธูป5ดอกค่ะตารวยยายทองใบนะคะ ตารวยยายทองใบอย่างละ5นะคะ หมากพลูก็5คำนะคะเพื่อนๆนี่ ดอกบานชื่นสวยมากค่ะ หมากพลูก็ครบแล้วนะคะเปลี่ยนดอกไม้น้ำยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะน้ำก็เทเสร็จต้นไม้ที่ปลูกไว้นะคะเพื่อนๆเปลี่ยนน้ำค่ะแก้วยายติ๋มล้างเรียบร้อยค่ะ ล้างไว้แล้ว ยายติ๋มก็สวัสดียามเช้าจ้า เปลี่ยนให้แล้วค่ะดอกไม้ที่สวนตัวเองนะคะเพื่อนๆดอกบานชื่นดอกทองอุไรค่ะเพื่อนๆที่สวนตัวเองนะคะอันนี้ก็เปลี่ยนค่ะ อันนี้ก็พระชัยมงคลในนี้ธูป9ดอกนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้เต็มเปี่ยมค่ะอันนี้พระชัยมงคลค่ะเพื่อนๆ พระชัยมงคลอันนี้ศาลตายาย เรียบร้อยค่ะอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาไปทิ้ง ดอกไม้อันนี้ ค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะดอกไม้สวยเนาะของตัวเองนะคะดอกไม้ตัวเองดอกทองอุไรเปลี่ยนดอกไม้น้ำยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะน้ำก็เทเสร็จต้นไม้ที่ปลูกไว้นะคะเพื่อนๆเปลี่ยนน้ำค่ะแก้วยายติ๋มล้างเรียบร้อยค่ะ ล้างไว้แล้วน้ำท่าก็ครบแล้วค่ะคุณยายคุณตาขา จงปกปักรักษาคุ้มครองให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขนะคะดูดอกทานตะวันด้านหลังสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ของตารวยยายทองใบนะคะ เปลี่ยนดอกไม้น้ำยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะน้ำก็เทเสร็จต้นไม้ที่ปลูกไว้นะคะเพื่อนๆเปลี่ยนน้ำค่ะแก้วยายติ๋มล้างเรียบร้อยค่ะ ล้างไว้แล้ว นี่เปลี่ยนน้ำนะคะ นี่เปลี่ยนน้ำเทใส่ต้นไม้ต้นดอกไม้นะคะเพื่อนๆ นี่เปลี่ยนน้ำนะคะ นี่เปลี่ยนน้ำเทใส่ต้นไม้ต้นดอกไม้นะคะเพื่อนๆ นะคะ นี่ค่ะ น้ำเปลี่ยนหมากพลูค่ะเพื่อนๆ อันนี้หมากพลูอันเก่านะคะของตายายค่ะ หมากพลูอันเก่า ยายติ๋มจะเปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนให้แล้วค่ะดอกไม้ที่สวนตัวเองนะคะเพื่อนๆดอกบานชื่นดอกทองอุไรค่ะเพื่อนๆที่สวนตัวเองนะคะอันนี้ก็เปลี่ยนค่ะ อันนี้ก็ นี่นะคะ ของตารวยยายทองใบนะคะ น้ำท่าก็ครบแล้วค่ะคุณยายคุณตาขา จงปกปักรักษาคุ้มครองให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขนะคะดูดอกทานตะวันด้านหลังสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆพระชัยมงคลในนี้ธูป9 ดอกนะคะเพื่อนๆดอกไม้เต็มเปี่ยมค่ะอันนี้พระชัยมงคลค่ะเพื่อนๆ พระชัยมงคลอันนี้ศาลตายาย นะคะ นี่ค่ะ นี่เปลี่ยนน้ำนะคะ นี่เปลี่ยนน้ำเทใส่ต้นไม้ต้นดอกไม้นะคะเพื่อนๆ นี่เปลี่ยนน้ำนะคะ นี่เปลี่ยนน้ำเทใส่ต้นไม้ต้นดอกไม้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ของตารวยยายทองใบนะคะ นี่นะคะ ของตารวยยายทองใบนะคะ นะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ สวัสดีวันโกนค่ะวันนี้วันโกนนะคะพรุ่งนี้วันพระยายติ๋มจะไปวัดค่ะยายติ๋มก็มาไหว้ศาลก่อนค่ะเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการเปลี่ยนดอกไม้เปลี่ยนน้ำสวัสดีวันโกนค่ะวันนี้วันโกนนะคะพรุ่งนี้วันพระยายติ๋มจะไปวัดค่ะยายติ๋มก็มาไหว้ศาลก่อนค่ะเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการเปลี่ยนดอกไม้เปลี่ยนน้ำท่าก็ครบแล้วค่ะคุณยายคุณตาขา จงปกปักรักษาคุ้มครองให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขนะคะดูดอกทานตะวันด้านหลังสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆซื้อมาใหม่แล้วค่ะนี่ข้าวหมาก 5 คำค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาไปทิ้ง ดอกไม้ อันนี้ เปลี่ยนหมากพลูให้5กอก จุดธูป5ดอกค่ะ ตารวยยายทองใบนะคะ ตารวยยายทองใบอย่างละ5นะคะ หมากพลูก็5คำนะคะเพื่อนๆนี่ ดอกบานชื่นสวยมากค่ะ หมากพลูก็ครบแล้วนะคะ ซื้อมาใหม่แล้วค่ะ นี่ข้าวหมาก หมาก5คำค่ะ ทำเปลี่ยนหมากพลูค่ะเพื่อนๆ อันนี้หมากพลูอันเก่านะคะ ของตายายค่ะ หมากพลูอันเก่า ยายติ๋มจะเปลี่ยนใหม่นะคะ บุหรี่ห้ากอก ของตารวยยายทองใบค่ะ พระชัยมงคลในนี้ธูป9ดอกนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้เต็มเปี่ยมค่ะ อันนี้พระชัยมงคลค่ะเพื่อนๆ พระชัยมงคล อันนี้ศาลตายายซื้อมาใหม่แล้วค่ะ นี่ข้าวหมาก หมาก5คำค่ะ